ผ่านพ้นไปเมื่อวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมากับงาน Mama The Star Concert กิจกรรมดีๆ ที่ Mama จัดขึ้นเพื่อขอบคุณลูกค้าชาวเชียงใหม่ที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์มาโดยตลอด และในช่วงบ่ายมาสนุกสนานกับพิธีกรแซ่บเวอร์ ดีเจเอกกี้ กับการเล่นเกมลุ้นของรางวัล ไม่ว่าจะเป็นเกมแฟนพันธุ์แท้ Mama และเกม Mama ท้ากินเร็ว
กรี๊ดตอนท้ายด้วยนะครับจากรายชื่อออกมาสิบรายชื่อนะฮะได้ถ่ายรูปกับ The Star ทั้งห้า ได้ยังได้ยัง โอ้โห ใจเย็นนะ
สิ่งเดียวที่ห่วงคือเธอเท่านั้น เธอที่ฉันคุ้นเคยมานาน
ปิดท้ายด้วยมินิ Concert จากเหล่า The Star เจ็ด ตุมตาม โนตแอม เนส และกวาง ที่เตรียมเพลงใหม่มาร้องให้แฟนคลับชาวเชียงใหม่ได้ฟัง งานนี้แฟนคลับชาวเชียงใหม่ก็จัดเต็มทั้งเสียงกรี๊ดและป้ายไฟ ทำให้ลานกิจกรรม แอท บี วัน อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว ดูแคบไปในพริบตาเลยค่ะ
โยกได้แล้ว
สวัสดีค่ะน็อต Mama ต้มยำกุ้ง
ป๋ามีปุ๊บ มาเหนือทั้งทีขอเปลี่ยนเป็นภาษาคำเมืองบ้างอ่า
สำเนียงได้มากแอมสอนพี่หน่อยสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดี
เอาละเอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
สวัสดีสวัสดีเจ้า
กวาง มาม่าซึ่งเหมือนพูดยากเหมือนกันนะ ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่กวาง Mama เส้นมีน้ำใสเจ้า
กวาง Mama เส้นมีน้ำใสเจ้า
รักนั้นคือทุกอย่างแค่ ทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้
เลยไม่ชอบรู้ไหมเพราะเธอรักไป ทำคนเป็นแฟนเธอ นี้ฉันยังไม่อยาก แต่ฉัน
ไม่ได้พบเธอไม่ได้คิดเสียใจ แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าแต่ฉันฉันอยากให้เธอรู้